ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม วันนี้ผมก็ เปลี่ยนสินค้ามารีวิวดู แว่นกันแดดบ้างนะครับ ยี่ห้อ RAYBAN นะครับ ซึ่งก็เป็นยี่ห้อที่ หลายๆคนเนี่ย รู้จักกันเป็นดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยก็ เป็นรุ่น ทรงกลมนะครับ หรือว่าทรงหยดน้ำ นะครับผม กรอบสีทองนะครับ หัวมุมก็จะพิมพ์คำว่า RAYBAN แล้วก็โลโก้สลัก ตรงนี้ก็จะเป็น RB นะครับ ซึ่งเป็น RAYBAN ของแท้นะครับผม ส่วนขนาดเลนส์เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันถึงสเปคกันก่อนนะครับ ขนาดเลนส์ ข้อมูลสเปคของ แว่น RAYBAN เนี่ยก็ดูได้ที่ขาแว่นตรงนี้ได้เลย นะครับ ว่ารหัส RB3447 นะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะไกลนิดหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ มันติดขากล้องผมเองแหละ ก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะ RB3447 ทรง Round Metal นะครับ รหัสสีก็ 9064/C1 นะครับผม ขนาดเลนส์ก็ 53 มิล แล้วก็ระยะของแป้นจมูกก็ 21 มิล ส่วนความยาวของขานี่ก็คือตรงนี้นะฮะ ขาแว่นก็อยู่ที่ 145 มิล เวลาเขาวัดความยาวของขาก็คือวัดจากต้นตรงนี้เลย นะครับ นี่เลย จากต้นตรงนี้เปิดไปถึงสุดขานี่เลยนะครับ แล้วก็แป้นจมูกเนี่ยก็คือจากตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 21 มิลนะครับ ขอบ2ขอบนี้นะครับ แล้วก็ ความกว้างของเลนส์ก็ 53 มิลที่เขาวัดกันนะครับ 53 มิล นะครับ ซึ่งก็เป็นไซส์ขนาดกลางๆนะครับ ส่วนกระจก เลนส์ตัวนี้เนี่ยเลนส์ของ RAYBAN เนี่ยจะใช้วัสดุเป็นกระจกนะครับผม ไม่ใช่พลาสติก ซึ่งหลายๆยี่ห้อเนี่ย เลนส์แว่นกันแดดส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติก เพราะว่าคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของดวงตานะครับ แต่ว่า ฉันใดฉันนั้นก็ต้องมีข้อดีและข้อเสียอยู่นะครับ ข้อดีของเลนส์พลาสติกคือไม่แตก นะครับ คือเวลาแตกเนี่ยก็ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตา ส่วนเลนส์กระจกเนี่ยเวลาถ้าเกิดแตกก็ มันก็จะเป็นอันตรายต่อดวงตา แต่ว่า ประเด็นเลยคือกระจกก็จะทนกว่าพลาสติก นะครับ ซึ่งเป็นรอยยากกว่านั่นเองนะครับ นี่คือข้อดีข้อเสียของเลนส์กระจกนะครับ ส่วนเลนส์ตัวนี้เนี่ย เป็นเลนส์สีชานะครับ เป็นเลนส์สีชาแล้วก็สามารถปรับแสงได้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็น pen light นะครับ ซึ่งเป็น จำลองแสงเป็นแสง UV นะครับ ถ้าเกิดโดนแสงก็จะเป็นอย่างนี้ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ที่ผมจิ้มอยู่มันจะเป็นดวงดวง ซึ่งเลนส์ตัวนี้เนี่ยเลนส์ EVO EVOLVE นี่นะครับ EVO ตัวนี้เนี่ยก็คือจะสลักอยู่ บนเลนส์ข้างซ้ายของ RAYBAN นะครับ ถ้าคุณสังเกตสัญลักษณ์ตัวนี้ ก็แปลว่าเลนส์ตัวนั้นเนี่ยปรับแสงนั่นเองนะครับ เวลาออกแดด เลนส์ตัวนี้มันก็จะปรับให้เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงสำหรับ คนที่ชอบใส่แว่นกันแดดนะครับ เวลา เราใส่ในร่มก็ได้เดินห้างก็ได้ มันก็จะเป็นสีชาๆก็ดูคูลๆดูเท่ๆไปอีกแบบนึง เวลาออกแดดเนี่ยมันก็จะปรับ ให้สีเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อถนอมดวงตาของเรา นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ดาราไม่ว่าเป็นดาราฮอลลีวูดหรือว่าดาราไทยก็ใส่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลอง search ภาพดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ เวลาใส่แล้วดู cool แค่ไหนนะครับ นี่คือรหัสนะครับ RB3447 นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยตามด้วยรหัสสีส่วนข้างล่างก็คือราคา ป้ายนั่นเอง ส่วนใครที่อยากได้ก็ โทรสอบถามเข้ามาหรือว่า LINE เข้ามาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมคิดราคาให้พิเศษนะครับผม ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับ การรับชมของ คลิปของเรานะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ